สวัสดีครับ พบกับการวิเคราะห์สกอร์ในครึ่งเวลาแรก สี่สิบห้า นาที ประจำวันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก่อนอื่นนะครับผมก็ขอสรุปคู่ วี ไอ พี ของผมที่ให้ไว้เมื่อคืนนะครับ ก็ ยิงตั้งแต่นาทีที่สี่นะครับ ก็ยังไม่ได้ราคานะครับ ก็ถือว่าทำการยกในคู่นั้นไป แต่ว่าคู่แถมที่ผมให้ไว้อีกสองตัวก็ถือว่ามาทั้งสองตัวนะครับสำหรับ สมาชิกท่านใดที่ติดตามก็ถือว่ารับทรัพย์ทำกำไรกันไปนะครับ อ่าวันนี้ก็เดี๋ยวมีตัวแถมให้อีกเช่นเคยครับ เดี๋ยววันนี้มีฟุตบอลให้สามคู่นะครับ คู่แรกผมให้เป็นคู่ V อ่า วี ไอ พี ของผมนะครับ เป็นฟุตบอลมาเลเซียซุปเปอร์ลีกคู่ระหว่างอ่าปุเลาปีนัง เอฟ ซี พบกับปาหังนะครับ ยู ไอ เอ็ม ที เอฟ ซี แข่งเวลาสองทุ่มนะครับ คู่นี้ผมให้เป็นคู่ วี ไอ พี นะครับ ส่วนคู่แถมนะครับ ผมให้ไปที่ฟุตบอลคอนเฟอเรนซ์ลีก เวลาตีสองคู่ระหว่างสต็อกปอร์ต เคาน์ตี้พบกับบาร์เน็ตนะครับ อีกคู่เป็นฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก แข่งเวลาตีสามเป็นการพบกันระหว่างแมนเชสเตอร์ซิตี้พบกับ โบรุเซียเมนชั่นกัดบักนะครับ ผมก็ฝากไว้สามคู่ นะครับสำหรับสมาชิกท่านใดที่สนใจ บทวิเคราะห์ฟุตบอลจากผมจากทีมงานเสือ สี่สิบห้า นาที รวมทั้งตัว วี ไอ พี ของแอดมินด้วยนะครับ ก็ให้แอดไปที่ แอท สี่สิบห้า โอ วี อี อาร์ ที่เดียวเท่านั้นนะครับ แล้วก็บอกว่ามาจากช่องลงเป็นยิงของผมนะครับ ก็จะได้เข้ากลุ่ม วี ไอ พี ฟรีนะครับ แล้วก็ในกลุ่มก็ยังมีพี่เสืออีกสิบกว่าท่านนะครับ ที่ให้บอลในแต่ละวัน ท่านก็สามารถเลือก ฟุตบอลของ วี ไอ พี พี่เสือเนี่ยเอาไปลงทุนได้นะครับ วันละสัก สองสาม คู่นะครับ เพื่อทำกำไรในแต่ละวันสนใจก็แอดไปที่ แอท สี่สิบห้า โอ วี อี อาร์ ที่เดียวเท่านั้นเดี๋ยววันนี้จะพาไปวิเคราะห์คู่ วี ไอ พี ของผมครับ เวลา สองทุ่ม ฟุตบอลมาเลเซียซุปเปอร์ลีกคู่ระหว่าง ปีนัง เอฟ ซี พบกับปาหังนะครับ ก่อนอื่นไปดูตารางคะแนนทั้งสองทีมกันครับ เจ้าบ้านวันนี้ ปูลาปีนัง เอฟ ซี อยู่อันดับที่แปดครับนะแข่งสามนัดชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งยิงได้สองเสียสามเก็บได้สี่คะแนน ส่วนผู้มาเยือนอย่างปาหังนะครับ อยู่อันดับที่สิบสองนะครับหลังบวยของตารางเลยทีเดียวชนะ แข่งสามนัดชนะศูนย์เสมอศูนย์แพ้สามยิงได้หนึ่งเสียเจ็ดนะครับเกมรับเฉลี่ยนัดละสองเลยทีเดียวนะครับก็เพิ่งเปิดลีกมาได้สามนัดครับนัดนี้จะเป็นนัดที่สี่ ไปดูสถิติการพบกันทั้งสองทีมครับ สถิติที่พบกันหกนัดล่าสุดนะครับเป็น ปูเลาปีนังชนะหนึ่งเสมอสามแล้วก็แพ้ไปสองนะครับ มีสกอร์ในครึ่งเวลาแรก สามจากหกเกมแล้วก็สกอร์สูงเต็มเวลาสามจากหกเกมเช่นเดียวกันนะครับนัดล่าสุดที่เจอกันปี สองพันสิบเก้า นะครับวันที่สิบเก้าเดือนหกก็เสมอกันสามประตูต่อ สามประตูต่อสามนะครับก็ถือว่าจบสกอร์สูงเลยทีเดียว สำหรับผลงานของ ปูเลาปีนัง เอฟ ซี หกนัดล่าสุดนะครับชนะสามเสมอหนึ่งแพ้สองนะครับ มีสกอร์ในครึ่งเวลาแรกนะครับสี่จากหกเกม นะครับสกอร์สูง เต็มเวลาสามจากหกเกมนะครับนัดล่าสุดเปิดบ้านเสมอกับเคดะไปหนึ่ง หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับ ส่วนผู้มาเยือนอย่างปาหังนั้นแข่งไปหกนัดล่าสุดชนะสองเสมอศูนย์แล้วก็แพ้สี่มีสกอร์ในครึ่งเวลาแรกนะครับ ห้านะครับจากหกเกมเลยทีเดียวนะครับนัดล่าสุดนี่ นะครับเปิดบ้านนะครับแพ้ให้กับยะ โฮ ดารุนทักซิมไป ศูนย์สี่ เลยทีเดียวนะครับ ก็มีสกอร์สูงนะ เต็มเวลาเนี่ยห้าจากหกเกม เช่นเดียวกันนะเปิดมาสามนัดนี่ก็คือเสียประตูทุกนัดเลยนะที่แข่งมา ทีนี้ไปดู นะสถิติการยิงประตูทั้งสองทีมนะหกนัดล่าสุด ปีนัง เอฟ ซี หกนัดล่าสุดยิงได้เก้าประตูนะครับ คิดเฉลี่ยก็ หนึ่งจุดห้า ต่อเกม นะส่วนปาหังนั้นก็ยิงได้เก้าประตูเช่นกัน คิดเฉลี่ย หนึ่งจุดห้า ประตูต่อเกมเช่นกัน สำหรับสถิติการเสียประตูปีนังนั้นเสียเพียงห้าประตูเท่านั้นคิดเฉลี่ยก็ ศูนย์จุดแปดสาม ต่อเกม ส่วนปาหังเสียไปถึงสิบสามประตูนะครับคิดเฉลี่ยก็ สองจุดหนึ่งหก ต่อเกม ก็วันนี้เกมรับของปาหังนั้นค่อนข้างมีปัญหาแล้วก็ต้องมาเยือนนะปีนังด้วยนะครับซึ่ง ดูจากราคาในวันนี้แล้วนะครับนะเจ้านั้นให้ความสำคัญไปที่ เจ้าบ้านนะครับปูเราปีนัง เอฟ ซี ค่อนข้างชัดเจนนะราคาเปิดออกมาที่ราคาครึ่งควบลูกนะครับจ่ายน้ำให้กับเจ้าบ้านนั้น ศูนย์จุด หนึ่งจุดศูนย์สาม ให้ผู้มาเยือนนั้น ศูนย์จุดเจ็ดแปด นะครับราคาปัจจุบันไหลไปที่ราคาหนึ่งลูกนะครับจ่ายน้ำให้กับเจ้าบ้าน ปูลาปีนัง ศูนย์จุดแปดห้า แล้วก็ให้ผู้มาเยือนนั้น ศูนย์จุดเก้าห้า ส่วนสกอร์สูงต่ำนะครับเปิดมาที่สองลูกครึ่งครบสามปัจจุบันไหลมาที่สามลูกเรียบร้อย ไปดูราคาพูแล้วก็ราคาแฮนดิแคปนะครับ ราคาพูนะเปิดออกมาให้เจ้าบ้านนะครับ ถ้าเจ้าบ้านชนะจ่าย หนึ่งจุดแปดศูนย์ ถ้าเสมอกันจ่าย สามจุดหกศูนย์ และถ้าทีมเยือนชนะ จ่าย สามจุดหกศูนย์ ซึ่งราคาเปิดออกมาในราคา พู หนึ่งจุดแปดศูนย์ นะครับนะ เป็นราคาที่ยังไม่ได้การันตีที่บอลต่อครึ่งควบลูกจะชนะเลยนะเป็นบอล ต่อราคาครึ่งลูกด้วยซ้ำนะครับ ซึ่งปัจจุบันนะครับนะราคาแฮนดิแคปไหลนะจากครึ่งลูกนะไหลเนี่ยมากระโดดมาที่หนึ่งลูกเลยนะครับแล้วซึ่งราคาพูปัจจุบันมันสอดคล้องกันครับ ราคาพูปัจจุบันไหลบอกว่าถ้าเจ้าบ้านชนะจ่าย หนึ่งจุดห้าศูนย์ ถ้าเสมอกันจ่าย สี่จุดศูนย์ศูนย์ และถ้าทีมเยือนชนะ จ่าย ห้าจุดเจ็ดห้า ซึ่งเป็นราคานะครับที่เข้าตำราหนังสือผู้เล่นคนที่สิบสองที่บอกว่าบอลต่อราคาหนึ่งลูกนะครับพูที่จะชนะราคานี้คือ หนึ่งจุดสี่เจ็ด ถึง หนึ่งจุดห้าศูนย์ ในตัวนี้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเจ้านั้นให้ความสำคัญไปที่ ทีมเจ้าบ้าน ปูเลาปีนัง เอฟ ซี นะถ้านะครับเจ้าเจ้าบ้านนั้นจะชนะราคาแฮนดิแคปหนึ่งลูกไปได้นะในเรทพู หนึ่งจุดห้าศูนย์ นะครับตามหนังสือผู้เล่นคนที่สิบสองเจ้าบ้านก็ต้องยิงด้วยสกอร์ห่างสองลูก ขึ้นไปใช่ไหมครับคู่นี้อาจจะ เจ้าบ้านชนะ สองศูนย์ เพื่อกินราคาแฮนดิแคปเลยหรืออาจจะชนะ สองหนึ่ง หรืออาจจะถึง สามหนึ่ง เลยนะครับนะเพราะฉะนั้นแล้ว วี ไอ พี สูงแรกผมวันนี้ให้ไปที่คู่ของปูเลาปีนัง เอฟ ซี นะครับ สำหรับ ท่านใดสนใจบทวิเคราะห์ฟุตบอลจากผมนะครับจากทีมงานเสือ สี่สิบห้า นาทีนะครับ ก็ อยากเข้ากลุ่ม วี ไอ พี ฟรีให้แอดไปที่ แอท สี่สิบห้า โอ วี อี อาร์ ที่เดียวเท่านั้นนะครับจากกันวันนี้ก็ขอให้สมาชิกทุกท่านโชคดีสวัสดีครับ